กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ท้ายแล้วโอกาสที่จะซื้อต้นคริสต์มาส
ใช่ค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมี <laughs> ขายต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวเราลองไปดูข้างๆกันดีกว่า นี่เขาจะมีขายแล้วเขาก็จะมัดรวมแบบนี้นะ
อ่าใช่
เพื่อให้เราเอากลับบ้านได้นะคะ นี่ค่ะต้นคริสต์มาส เห็นไหมอ่ะ ใช่ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ราคาต่างกันนะ อย่างเช่นต้นนี้ต้นนี้สามสิบสอง
อ๋อนี่ ต้นแค่นี้
ต้นนี้เขาจะมีเขียนไว้สามสิบสองต้นเล็กนะคะ
อันนี้ต้นสูงท่วมหัวอันนี้
ถ้าอันนี้ต้นสูงรุ่มหู
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าก็จะราคา
นี่ค่ะอยู่นี่
แตกต่างกันไปอ๋อห้าสิบห้านะคะ โอเค นี่เราเหมือนอยู่ในดงนั่นแหละอ่ะทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนกล้องใหม่นะคะ กล้องก็จะไม่ค่อยสั่นสะเทือนนะคะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่เมืองBernเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
อยู่เมืองBernแล้วก็
ไปไหนไกลไม่ได้ตอนนี้
<laughs> ใช่
จริงๆไปได้แต่ว่าโอ้ไม่อยากไป
ใช่ แต่ตรงที่เราเดินอยู่นะคะ ก็คือคาสิโนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือที่แสดงดนตรีเนอะหรือออเคสตรานะคะ แต่ว่าทั้งเดือนนี้ก็คือยังปิดนะคะ ตรงนี้ค่ะคาสิโน
ตั้งแต่เดือนหน้านี่ไงจะเห็นเรา
ใช่ เห็นเรา เห็นแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ คือได้กล้องได้อันเนี้ยมาปีหนึ่งแล้ว แต่ว่า เปลี่ยนปรับโหมดดูหน้าตัวเองไม่ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอยากให้ทุกคนเห็นวิวมากกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูตลาดคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่เงียบที่สุดแล้ว
ไม่เงียบนะคือเรามาโซนที่มันเงียบลองเข้าไปในเมืองไหมล่ะ
ใช่ในเมืองคนเยอะจริง
เมื่อกี้ เดินมาในเมืองเฮ้ย
เราพยายามเลี่ยงผู้คน <laughs> นะคะ
ไม่เขาฉลองวัคซีนที่ลูเซิร์นฉีดแล้วนะวันเนี้ย
อ๋อฉีดแล้วใช่ที่ลูเซิร์นเป็นผู้หญิงอายุ เก้าสิบ ปีได้เป็นคนฉีดวัคซีนคนแรกนะคะ ในสวิสที่ลูเซิร์นนะคะ
ทีนี้ตัวเลขก็จะลดละ
ใช่ก็ภาวนาเนอะตรงนั้นนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ เราก็ต้องใส่มาสก์นะคะ
เข้าเมือง
นี่
ไม่รู้ไปตรงไหน
นะคะ ตอนนี้เราอยู่โซนคริสต์มาสนะคะ ข้างหน้าเราคือโบสถ์มุนสเตอร์นะคะ ทางเข้าก็มีทุกที่นะคะ แต่เราจะเข้าทางนี้เพราะว่าคนไม่เยอะ นะคะ ตรงนี้เขาก็จะประดับไปด้วย อะไรนะ ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสกิ่งคริสต์มาส
เป็นเป็นกิ่งกิ่ง กิ่งคริสต์มาสนะคะ ข้างบนเราก็ชื่นชมบรรยากาศ โบสถ์มุนสเตอร์เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เจ็ดร้อยปี เอ้ย หกร้อยปี พูดผิด โอเค เดี๋ยวเราใส่ face shield ก่อนนะคะ
นี่เขาไว้ใส่หน้ากาก
เขาให้หมีใส่พี่ดู <laughs> เขาไม่ได้ให้คนใส่ล้อเล่นแซว นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่าให้หมีใส่นะคะ <laughs> ล้อเล่นทุกคนใส่ อ่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศนิดนึง โอ้ น่ารัก สวย ดูดูเดี๋ยวให้ อันนี้นะคะ บรรยากาศคริสต์มาส โอ้ สวย ดูเขาจะขายพวกจิวเวลรี่เนาะ แล้วดูอันนี้
นี่อยากเห็นเราสองคน
อันนี้เป็นดอกไม้หน้าหนาว พี่รู้ป่ะคะ นี่เรียกดอกไม้อะไรคะ
ไม่รู้
อันนี้แบบเป็นดอกไม้ที่ทนความหนาวนะคะ ได้ถึงลบสิบนะพี่
จริงแด่
ลบสิบยังอยู่ แต่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่อดอกอะไร
ไม่ยาก
อ่ะ <laughs> ชื่ออะไรคะ
ว่าคริสโต
คริสโตร เอ่อ ได้มาว่า คริสโตรเซอร์นะคะ
กันโตส
ต้นละสิบหกแฟรงก์ก็เกือบสี่ร้อยบาทต่อต้น
อันนี้แพง
นะคะ นี่นะเขาก็ประดับมีโคมไฟ มีดาว
คือต้นที่บ้านมันหน้าบ้านยังไม่เหี่ยวแต่ไม่ใช่ต้นนี้ก็เลยไม่ต้องซื้อใหม่
นะ อือหือ ค่ะ ดูดิสวยมากเลย
นี่มัน
สวย
น่ารักอะหอม
เฮ้ยน่ารัก พี่พี่นี่ดูเดียนน่ารักมากเลย
ไหนไม่แพงด้วยนะ
อ๋อ อือฮึสวย เยอะ เออ ใช่ อือฮึ
วันนี้อุ่นเดินเดินแล้วร้อน
ตรงนี้อุ่น อยู่นี่มีร้านขนมด้วยนะคะ ขายขนมหวาน
จริงแน่
นี่ไงคะ ร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูเรื่อยๆ
เอามาแต่น้ำไม่ลืมไปว่าลืม
แต่คนไม่เยอะเลยนะวันเนี้ย เพราะว่า
มันอยู่ตลาดนี้เต็มเลย
ไปอยู่ เออ ใช่
เห็นรู้ป่ะตลาดนู้นคนเพียบเลย
ค่ะ เหรอ อ๋อ นี่ค่ะ งาน handmade แล้วนะคะ แบบที่ใส่ข้อมือใช่ไหมคะ อันนี้ สวยมากเลยอ่ะ อ่ะค่ะ อันนี้ร้านขายเทียนนะคะ มีเทียนหลายสีเลย นะคะ อ่ะดู สวยไหมคะ
สวยหอมด้วย
มีเทียนหลายสี อันนี้คือที่ที่เขาให้เด็กๆมาทำเทียนนะคะ
คือคนโตก็ทำได้
ใช่ คนโตก็ทำได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ดู นี่นี่แก้วนะคะ
เอาเครื่องประดับไป
นะ อ่าเราก็ออกมาจากมาร์กแล้วนะคะ สรุปก็คือว่า
เดินดูเฉยๆ
เดินดูเฉยๆนะคะ
เพราะว่าของทุกอย่างมีครบหมดแล้วก็เลยบอกได้อยากอุดหนุนเขาแต่แบบถ้าซื้อไปนี่โดนดุ
เป็นไงคะ อ๋อ อันนี้เราให้แอบดูโบสถ์นิดนึงนะคะอู้สวยมาก
เขาปิด
แต่เขาปิดนะคะ ก็คือทุกอย่างตอนนี้ปิดหมด แต่ว่าถ้าจะซื้ออาหารซื้อของเข้าบ้านก็ยังเปิดอยู่ แต่เปิดถึงแค่หนึ่งทุ่ม
วันนี้เปิดถึงห้าโมงหรือเปล่าเพราะพรุ่งนี้เป็นเป็นวันหยุดอะ
นะคะ ใช่ใช่พรุ่งนี้ถ้าเป็นพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา หมายความว่าเป็น Heilige Abend เขาก็จะเปิดให้ทุกคนได้ จับจองนะคะ หมายถึงจะไปซื้อของอะ ถึงวัน เอ้ย ถึงห้าโมงเย็น เออ
ยี่สิบสาม
ใช่ อันนี้เรากำลังจะไปเดินตรง park นะคะ ใช่ไหมพี่เขาเรียก park เนอะสวนสาธารณะ
ใช่ค่ะครับ ตรงข้างๆมัน
ใช่
วิวสวย
วิวสวย
วิวแม่น้ำอะ
แต่วันนี้แดดจะไม่ค่อยเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ
โอ้คน
อุ้ยสะดุดสะดุดรัก
อ่าฮะ
เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาทำกิจกรรมตีปิงปอง
เล่นไปตอง
เล่นเปตองนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเล่นเปตองนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆไปดูวิวช่วงหน้าหนาวเนอะปีนี้ก็คือหิมะตกน้อยมากนะคะ
ตกไปแล้ว
อันนี้เราเคยพามาถ่ายแล้วจำได้
แต่เรายังไม่ได้วน
เออ แสงไม่ค่อยมี อ่าแสงมาแล้ว โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็หน้าหนาวก็จะมืดเร็ว ใช่ไหมคะ
สามโมงเลยยังเนี่ย ก็วันนี้มันมืดเร็วว่าเมฆเยอะ
ก็น่าจะ น่าจะมืดเร็ว ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ถือว่าดีนะยังมี
อืม
แดดลำไร
มีแดด มีแดดอยู่ข้างล่างก็คือ
สูง
เป็นสวนนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเนอะแม่น้ำอาเร่
เคยพาลงไปข้างล่าง
เราเคยพาแล้วเราทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเราจะ ลิงก์ให้เพื่อนๆดูนะคะคลิป
คลิป คลิปละมุมคลิปละมุม
คลิปละมุมแบบว่าทุกคนบอกรู้จักBernมากกว่าพวกเราแล้ว <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งเพราะว่าคลิปที่แล้วเราพาไปอีกมุมหนึ่งแต่เราจะใช่ใช่ตรงนี้ก็คือจะเป็น
เราอยู่ข้างล่างเราขึ้นข้างบน
park ล้อมรอบนะคะ นี่เป็นห้องสมุดมั้งคะ อันนี้ห้องสมุดนะ ห้องสมุดเล็กๆ นานๆจะเปิดที แต่คิดว่าไม่น่าเปิด
เปิด เปิดตอนหน้าร้อน
อ่าฮะนี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดู
ของเล่นให้ด้วยนะถ้าใครมีลูกนะพามาตรงนี้ได้
ใช่ นี่ค่ะ สวยไหมคะ อ่า
นั่นไงร้านอาหารที่เราเคย
ใช่ที่เราไปร้านอาหารตรงนั้น คือถ้าไปนั่งเนี่ยจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าแม่น้ำเสียงดัง ตรงนี้รู้สึกว่าน้ำน้ำตรงเนี้ยเขาจะทำเป็น
น้ำเสียงดังมาก
energy ใช่ไหมคะพี่เป็น energy พลังงานไฟฟ้า
พลังงานไฟฟ้า
แต่นี่ก็คือสำหรับแม่น้ำปกติเขาจะทำแยกนะคะ นี่ไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นแม่น้ำไหลไปตามปกติเนอะ summer ทุกคนก็จะ ชอบ มาเล่น
แล้วคนที่อยู่ข้างล่างเขาจะขึ้นมาตรงนู้นนะคะมีลิฟต์ให้ขึ้น
น้ำ อ๋อมีลิฟต์อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูลิฟต์ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะบางทีเนอะขึ้นมันก็เหนื่อยนะทุกวันอ่ะ อันนั้นคือข้างล่างคือบ้านที่เขาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลิฟต์ เดี๋ยวจะพาไปดูลิฟต์ว่าเขาขึ้นยังไงกันนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นมุนสเตอร์นะขอแอบดูมุนสเตอร์หน่อย
นี่เป็นอีกมุมหนึ่ง
อ่ามุนสเตอร์มุมมุนสเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ โอเค อ่ะ
ชอบต้น
ใช่
เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นร้านอะ
นี่ค่ะ
ร้านคาเฟ่
อันนี้เป็นร้านคาเฟ่นะ นี่เรากำลังจะเดินพาทุกคนไปดูลิฟต์นะคะว่าถ้าคนแบบสวิสที่อาศัยอยู่ข้างล่างนะข้างล่าง
หรือคนที่เดินขึ้นไม่ไหวเอางี้
ขึ้นไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะมีลิฟต์บริการ นี่ค่ะลิฟต์เนี่ยค่ะหมายถึงว่าคนที่อยู่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเขาอยู่กันข้างล่างมากเลยอะบางทีขึ้นมามันก็เหนื่อยนะดูดิ
ดูดิ
เนี่ย
ดูดิ
ดูทุกคน
เดี๋ยวไหม
เนี่ยค่ะเขาก็จะมีลิฟต์บริการนะคะ ตรงนี้ Matte Lift นะคะเนี่ยค่ะลิฟต์อยู่ตรงนี้
ก็ เสียตังค์นะคะไม่ใช่ของฟรี
อ่า เสียนะคะ ก็คือว่าทุกคนก็จะเข้าไปได้มากสุดสี่คน นี่เสียตังค์นะคะ ขาไปหนึ่งแฟรงค์สี่สิบก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทเนาะ ถ้านี่นี่เขาคิดจักรยานก็เสียนะ
จักรยานก็เสียนะคะ
ถ้าใครไม่อยากขี่ขึ้น
หมาก็เสียนะคะ
<laughs> Hunde แปลว่าหมานะคะ หมา น้องหมาก็เสียเหมือนกันราคาเท่ากัน
หรือราคาประหยัดนี่จะเป็นราคาประหยัดก็จะได้
อ่า อันนี้ก็คือว่ายี่สิบครั้ง
ยี่สิบ
ก็จะเสียไปเลยจากยี่สิบเอ็ดก็จะประหยัดนิดนึง
อ๋อเปิดด้วยเปิดเป็นเวลานะคะระวังนะคะ
นี่เขาก็จะมีเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าขึ้นได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเมืองไทยไม่ใช่นะเขาก็มีแบบ โอ้ยนี่ไงลงแล้วนี่ไงลิฟต์ลงว่าจะต้องมีคนขึ้นมาเราต้องรีบ <laughs> หนีก่อน
เอาลงไปแล้ว นี่นี่นี่
ไม่ใช่หนีหรอกนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้อีกมุมหนึ่งที่อายไม่ได้ถ่ายนะคะ
นี่สวย
เออสวยมาก
นี่น่าจะเป็นสวนเช่าหรือเปล่า
น่าจะเป็นสวนค่ะ สวนเช่า อันนี้เขาก็จะแบบว่า
ไอ้ไอ้เคยเดินถนนเส้นนี้ไหมคะ
เนื่องจาก เคยเคยเคยนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยนานมาก
มุมมองไปอีกมุมก็จะเป็น
อ่ะอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอีกมุม อุ้ยมุมนี้สวยทุกคน หน้าหนาวก็จะได้มุมแบบกิ่งไม้นะคะ <laughs> มุมกิ่งไม้
แต่ถ้ามีใบไม้ก็บังมิดสิ
เออใช่ถ้ามีใบไม้ท่านก็จะไม่เห็นมุมนี้นะคะ
อุ้ยเห็น เห็นรัฐ รัฐสภาอยู่ตรงนู้น
ไหนล่ะคะอ่ารัฐสภาก็จะอยู่เขียวๆตรงนั้นนะคะ โอเค สูตรร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ หิมะตกด้วยนะคะ <laughs> ดูซะก่อนหิมะตกชอบมากเลยอะสูตร
อ๋อ
โอ้ เราพามาดูซานตาคลอสค่ะ เฮ้
Santa is coming to town
ย ขยับ ได้ด้วย ดูอีกคนอีกคน
โอ้โห
โอ้
แจกอะไรเป็นของขวัญคะ
น่ารัก อืมตอนนี้คือทุกร้านตกแต่งแบบน่ารักมากนะคะแต่ร้านนี้ชอบมาก
เออนี่ขยับได้นี่ค่ะ
นี่เขาขยับได้เขาจะไปชี จะไปเล่นสกีนะคะ
เล่นสกี
อ่าฮะดูคนนั้นนอนเฮ้ยนอนแล้วแบบหนวดหนวดขยับหรือท้องขยับ
อ่าหายใจหายใจอยู่ยังหายใจอยู่
ไหน หายใจดูท้องขยับ
ยังหายใจอยู
ท้องขยับได้
่
อ่ะ ตลก
แค่หลับเฉยๆแค่หลับเฉยๆหลับสบายนะ
หลับเลยนะ เออ ใช่
โอ้โหดูขนตาดิ
โอ้ย น่ารัก <laughs> เฮ้ย จะบอกว่าซานตาคลอสขนตางอนมาก
ขนตาเป็นแผงเลยนะคะ โอ้โห
น่ารักอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงเส้นที่เป็นเส้นอะไรนะคะเดี๋ยวก่อน เอ่อตึกรัฐสภาของสวิตค่ะ
โอ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋งเอาต้นคริสต์มาสเป็นกระโปรง
อันนี้เจ๋งนี้เป็นกระโปรง อันนี้เขาทำเป็นกระโปรงนะ ข้างบนเป็นเสื้อนะ ร้านเสื้อก็นะจ๊ะ แต่ถ้าถ้าใส่จริงๆน่าจะคันอยู่ <laughs> เราไปดูรถไฟกันนะคะ นี่สวยเปล่า
นี่ดูดูดู
ดู โอ้ยน่ารัก เบบู
กล่องเปล่านะคะ
ระวัง สวยนะคะทำแบบว่าเหมือนเป็นแบบรถอันนั้นเนอะอ่ะเดี๋ยวเราดูเรื่อยๆกันตรงนั้นอู้ตรงนั้นมีรถไฟ
รถไฟ
อุ้ยมีเคเบิลด้วยอ่ะ
วิ่งได้ โอ้เจ๋ง
<laughs> ฮัลโหล นี่ค่ะรถไฟ โอ้ น่ารัก เป็นรถไฟแบบคู่ด้วยอ่ะ ดู แล้วข้างๆก็จะเป็นนี่ค่ะ เล่นสกี เขาจะมีเคเบิล แอบดู
อ๋อตุ๊กตาหิมะตุ๊กตาหิมะตุ๊กตาหิมะ
โอ้ย น่ารัก
มีนั้นหล่นนะมีนะ
มีล่น <laughs> ไม่เป็นไร อูเขาทำยิ่งใหญ่มากเลยนะตรงนั้น
โอ้โห
ตรงนั้นเป็นเคเบิลนะคะสำหรับเล่นสกี เดี๋ยวขอแอบถ่ายนิดนึง นี่ ใครอยากเล่นสกีดู ตรงนั้นเป็นเคเบิลขึ้น
อุ้ย
ตกใจ นี่ค่ะ สวยเนอะทำซะน่าเล่นเลย
โอ้
ข้างหน้าเรา
อ๋อมีนา
นี่ก็เป็นอะไรนะคะรัฐสภานะคะ
เปล่า ต้นคริสต์มาส
ไหนต้นคริสต์มาสเราเจอแล้วหนึ่ง แต่ไม่มีไฟนะคะ เราเดินเส้นนี้เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นแบบอีกมุมหนึ่งของรัฐสภาสวิสนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นธนาคาร ใช่ไหมคะ สวิส
แบงค์ชาติ
แบงก์ชาติเลยนะคะ ของสวิส ตอนนี้คือแบงก์สวิสนะคะ และตรงโซนตรงนี้ที่ทุกคนเห็น คือเขาจะชอบมาแบบว่าบางทีถ้ามีประท้วงเขาก็จะมาประท้วงตรงโซนนี้นะคะ เพื่อที่ว่า
นี่คือโซนประท้วง
จะได้ใช่จะได้คือรัฐสภาคือพวกนักการเมืองจะได้เห็นว่าเขามาประท้วงเรื่องอะไร
เขาเปิดพื้นที่ให้ประท้วง
<laughs> เปิดพื้นที่ให้ประท้วงตรงนี้นะคะ
แต่อย่ามาตอนที่เขามีน้ำพุนะคะ
อ๋อน้ำพุอยู่ตรงนั้น เออมันจะมีอยู่ฝั่ง
อ๋อน้ำพุ
ถ้าเป็นแบบหน้าร้อนอ่ะ เขาจะชอบแบบว่าเปิดน้ำพุแล้วเด็กก็จะมาเล่นเหมือนสงกรานต์เล็กๆ <laughs> ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่แบบว่านี่ไงน้ำพุ
นี่ไงนี่ไง
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ไม่ใช่เดินเดินอยู่ <laughs> มา
เล่นเลยค่ะ
<laughs> โอเค ต้นคริสต์มาสแล้วพี่ โอ้โห เป็นต้นเล็กๆ นี่ค่ะ มีต้นแบบใส่เทียนด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นใส่เทียน น่ารัก น่ารักต้นใส่เทียน หรือว่าต้นที่แบบเหมือนเป็นหิมะ เนอะน่ารักเนอะ
โอ้โห
โอ้ย นี่ค่ะ หรือว่าจะซื้อแยกเป็นใบๆก็ได้นะคะ อันนี้ไว้แขวนประตูหน้าบ้าน อันนั้นแขวนประตูหน้าบ้านใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่าฮะ โอเค อุ้ยน่ารัก สวยสวย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็มาซื้อได้ตามตลาดก็จะแบบมีหลากหลายให้เลือกนะคะ พี่นิดก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มช้อปปิ้ง ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่อยากรู้ยี่สิบป่ะ
ยี่สิบนะคะนี้ ยี่สิบฟรังก์
โอ้
อืม ก็ราคาก็สมชื่อค่ะ <laughs> สมคือค่าค่าครองชีพที่นี่ <laughs> นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนี่มีต้นเล็กด้วยนะ อืม ทุกคนนี่ค่ะ เรามาตลาดคริสต์มาสอีกอันหนึ่งนะคะ คนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราเดินค่ะข้ามฝั่ง
นี่คือ
คนเยอะมาก
ที่อยู่ในช่วงที่บอกว่า กึ่งกึ่งจะ
นี่ค่ะ
กึ่งกึ่งจะไม่อนุญาตให้คนรวมกันแต่ที่นี่คือแบบ
ยังมีกล่องของขวัญอันนี้ด้วยนะนี่ไงเดี๋ยวเรามาดูดูดีกว่าว่าตรงนั้นเขามีอะไรบ้างคะ อ่ะเรามาดูกัน เขาเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พฤศจิ
ถึงวันที่ยี่สิบสี่ก็คือพรุ่งนี้
อ่ะคน ถึงยี่สิบสี่คือพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ก็คือถ้าเราลงคลิปก็คือเขาหมดแล้ว
ใช่ อันนี้เขาก็จะบอกว่าแต่ละเต็นท์มีขายอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็แบบตามนี้เลย อย่างเช่น นี่นะคะ ดูเบอร์
เบอร์ศูนย์หนึ่ง
ใช่ ก็จะมีขายหลากหลาย
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนเราอยู่ตรงไหนของอันเนี้ย่
ใช เราอยู่ตรงไหนไม่รู้ เราก็จะเดินไปมั่วๆนะคะ เพราะมันเยอะมาก โอเค เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มา ตรงนี้คนเยอะนะ อ่ะ เราเข้าไปดู อืม นี่ค่ะ มีขายตุ๊กตา เขาจะเป็นซุ้ม
น่ารัก
อุ้ยอันนั้นน่ารัก
อุ้ยนี่บ้านแมวเหรอ
เออ บ้านแมว เดี๋ยวขอแอบดูตรงนั้นนะคะ
ตรงไหนเอาแต่แต่ตอนนี้เริ่มไม่สามารถที่กันคนหนึ่งจะดูนู่นอีกคนจะดูนี่
อ๋อ สามารถ นี่อันนี้ ดูซะก่อน น่ารักไหม
เป็นไม้
เป็นบ้านไม้ บ้านไม้ทุกคน
เยซูไงพระพระคริสต์พระคริสต์
พระเยซู อุ้ยนี่เขาทำ
เขาเรียกอะไรอ่ะตอนที่เกิด
พระเยเอ่อ ไม่แน่ใจ
มีอะไรเอาไปประดับ
อืม อือหือ อันนี้ก็จะมีแบบทุกอย่างก็คือเป็นงาน handmade หมดนะคะ อืม อูน่ารัก นี่นะคะ มีเทียนด้วย อันนี้น่ารัก เป็นใส่เทียนข้างในนะคะ นี่นี่นี่ตัวอย่าง ดูตัวอย่างซะก่อน สวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ มีขายเสื้อผ้าขายแบบ
โอ้ต้น
พวกไอเนี้ยเนอะพวกแบบหมวกฮูดอุ้ยน่ารัก อันนี้ขอแอบไปดูร้านนี้นะคะร้านนี้ชอบมาก อู้ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ รู้สึกตลาดเนี้ยคนจะคนจะมาเยอะกว่าตลาดตรงในเมืองเก่านะคะ
เพราะจริงๆมันต้องมีตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งกระจายกระจายคนแต่เขา
นี่ อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นแบบ เป็นอะไรตุ้มๆห้อยประตูห้อยหน้าต่าง น่ารัก
ชอบอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ของชอบค่ะ เราเดินต่อไปนะคะ
เชิญยอด
นี่ไงที่ห้อยๆ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆค่ะ
โมบาย
โมบายนะคะ ขออนุญาต ติดคนนิดหน่อยนะคะ ต้องขอโทษนี่ค่ะ ห้อยๆ น่ารัก เทียน ดูเขาแบบตกแต่งเนอะแบบ
อืมเห็นไหมมันมีฟอร์มเป็นของของเทียนเห็นไหมมันมี
เขาจะมีฟอร์มเออจริงนี่ไงเทียนสวยมากเลยค่ะ ดูข้างบนนะคะ โอ้เป็นไม้ สวย
ไม้แบบเนี้ย
จบไปแล้วนะคะกับคลิปวันคริสต์มาสนะคะ ก็อายขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยๆ แล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นปีเริ่มต้นที่ดีของทุกๆคนนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าปีหน้าเนอะ ก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะ สวัสดีค่ะ